สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมเบิ้มปรีชา Channel นะครับผมเราจะมาปั่นคนในแชทโลกกันนะครับโดยที่เรามีแผนการว่าเราจะแกล้งทำเสียงเป็นคนใต้นะครับประมาณนี้สวัสดีครับพี่แบลพี่แบลจะไปไหน เหมือนป่ะไม่รู้นะ <laughs> เอาเป็นว่าเราจะแกล้งทำเป็นมือใหม่เล่นไม่เป็นนะครับแต่ก่อนจะรับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่ากดเรียบร้อยแล้วเราก็ไปรับชมกันในคลิปเลยครับจัดไปโปรโมชั่นนะครับคืนกำไรให้ลูกค้าเมื่อเติมเกมไหนก็ได้กับ Top Up Gamer ครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมรับฟรีไปเลยครับถุงมือนิวเล่นกันทั้งวันก็ไม่มีลื่นนะครับด่วนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะจ๊ะสำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่าจะเติม Pubg จากที่ไหนผมมีร้านเติม ยู ซี เกม Pubg มาแนะนำชื่อร้านว่า Top Up Gamer เพราะเป็นร้านที่ราคาถูกที่สุดในตลาดและเติมไวมากๆวิธีการเติมก็ง่ายๆใช้แค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครก็เสร็จเรียบร้อยไม่เกินห้านาทีก็ได้รับ ยู ซี แล้วปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเติมจากเว็บ Pubg โดยตรงไม่มีโดนแบนแน่นอนหากสนใจให้แอดไลน์ไปที่ แอด Top Up Gamer อย่าลืมเครื่องหมายแอดด้วยนะไม่งั้นจะหาไลน์ไม่เจอนะครับเติมดีเติมไวเติมปลอดภัยเติมที่ Top Up Gamer ตอนนี้นะครับทาง Top Up Gamer ก็มีโปรโมชั่นดีๆมาแนะนำทุกๆคนด้วยนะครับผมโปร Pubg สุดคุ้มนะครับเติมได้ราคาละหนึ่งครั้งนะครับต่อเลข ไอ ดี นะครับผมอันดับแรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาห้องกันนะครับ แชทโลกแชทโลก เดี๋ยวเราตัดภาพกันไปตอนที่เราหาห้องเจอแล้วกันเลยนะครับผม
A few moments later.
สวัสดีครับผม
เอาแต่ ว่าแต่น้อง
สงสัยเขาเห็น ไอ ดี เราเป็นแบบแรงน้อยๆเขาเลยไม่อยากเล่นกับเรานะครับ เศร้าใจรอต่อไป สวัสดีครับผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ห้องเดิมไม่ได้อะไรกันครับเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาดูกันแค่แบบคิวเดสน้อยแรงน้อยๆก็ไม่ให้เล่นแล้วเหรอ ผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
ผมเล่นด้วยคนได้ไหมครับ
สงสัยเขาคิดว่าเราเล่นไม่เป็นจริงๆแหละฮะ
Two hours later.
เอาแล้วครับผมตอนนี้เราก็ได้ห้องเป็นอ้าวชิปหายแล้ว โอ้ สวัสดีครับ โอ้โหอะไรวะเนี่ยคือมันจะไม่มีใครเขาเล่นกับเราจริงเหรอครับคือเข้าห้องไหนเขาก็เตะออกเตะออกอ่ะ
Two thousand years later.
ว่าลุยเลย
ผมขอเล่นด้วยคนนะครับ
แป๊บนึงนะ
ครับผม
ได้ค่ะได้
ผมเข้ามาหลายห้องแล้วเขาเตะผมออกหมดเลยครับ
เราไปกวนตีนเขาปะล่ะ
ผมไม่ได้กวนตีนเขานะครับเขาผมเข้ามาปุ๊บผมก็บอกสวัสดีครับเขาก็เตะผมออกเลยครับ
ธรรมดาธรรมดาครับ
อะไรเขาพูดอะไรอ่ะเพิ่งได้ยินไม่ไม่ตอนเข้าเกมไม่ได้ยิน
เออผมผมบอกว่าผมเข้าเกมไป ผมก็บอกว่าสวัสดีครับ ขอเล่นด้วยคนนะครับ เขาก็เตะผมออกหมดเลยครับพี่
อ๋อเราเราไม่มีไงเราก็ต้องเข้าใจแหละ
<laughs> แล้วไม่มี
มีนะครับ
พูดพูดอีกก็ดูอีก
ผมมีนะครับ เพื่อนผมด่าผมตลอดเลยครับเพื่อนผมด่าว่าไอ้นาย
ถ้าเรามี อ๋อนั่งอย่างเงี้ยเหรออ๋อเออ
ครับพี่
ไม่
โอ้
ยังดีนะที่ยังยังดีนะที่พี่เข้าไปแล้วเขาเตะออกอ่ะของผมเข้าไปแม่งด่าควยเลย
ไม่ก็คือ
โอ้
เขาแบบต้องการรอแบบเออสาวสวยเข้ามาเล่นด้วยเรา
ผมได้ยิน
เข้าไปไม่ถึงจังหวะไง
เขาบอกว่า โอ้ยนี่เพิ่งหัดเล่นแรงน้อยเขาเตะผมเลยพี่
ไม่เกี่ยวแล้วครับแรงแรงน้อยเราเราเล่นสนุกสนุก
แรงแรงแรงเยอะเพราะว่าคนคนแบก
ใช่ครับพี่ พี่ต้องช่วยผมด้วยนะ ผมเพิ่งเล่นได้ไม่กี่ตาเอง
เราอยู่ในสภาไหนหรือเปล่าเนี่ยเสียงเราเนี่ย
ผมเป็นคนพัทลุงนี่
อื
อ๋อ
ม
เคยฟังไหมครับ
บอกเลยเนี่ย
มหาลัยวัวชน
อ๋อเคยค่ะ
เหลือเนี่ย
ต้องได้
ครับผม ไม่รู้ไปทำพลีได้แค่ยกแรก
อันนี้เราโดนไปกี่บ้องแล้วอ่ะ
ผมโดนไปบ้องเดียวครับ แต่เติมหลายหลุมครับพี่ครับ ผมขอบคุณพวกพี่ๆมากเลยนะฮะ
เอ้าอะไรเนี่ยทำไมโดดลงไม่มีคนเลย
ที่ให้ผมเล่น ด้วย
โอ้ เป็นสนุกสนุกครับผมผมผมก็สุ่มมาเหมือนกันครับผมก็สุ่มมาเหมือนกัน
ถอน
มีใครไม่มีปืนไหมครับ ผมยกให้ครับ
<laughs>
เออหรือหรือ
อ๋อคือว่า
ผมมีสองกระบอกครับ
ตอนนี้คือกะจะไม่ยิงแล้วอ๋ออ๋อที่ว่าตอนนี้กะจะไม่ยิงเลย
ได้ออกนะตัว
ผมมีปืนอะไรเนี่ยแป๊บนึงนะฮะ ดูแป๊บ มี เอ็ม สี่หนึ่งหก แล้วก็ เอ เค เอ็ม ครับพี่ มีใครสนใจไหมครับ
เป็น
เอาเลยครับผมเล่นเลยครับไม่เป็นไรครับ
ว่าแต่พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับเนี่ยผมจะได้เรียกถูก
ไหวไหมครับไหวไหมเรียกไหวไหมเลยครับผม
ตรงเวฟ
โอ้ยยาวเกินนะพี่ ผมเรียกพี่ไหวแล้วกันนะ
เออพี่ไหวพี่ไหว
แต่ผมเริ่มไม่ไหวแล้วพี่ตอนนี้
หนักเกินใช่ไหม
อ่ะ ปั่นจัด
พี่พี่เบอร์สามชื่ออะไรนะ Nickname
ยาส
Yes
ยา
อย่าอย่าอย่าเขาบอกว่าอย่า
เขาบอกว่าอย่ายุ่งกับกู
เป็นพอดีเป็นเป็นลูกครึ่งอะค่ะ
โอ
เออ
อยู่ แอล เอ
้ แอล เอ ลอสแองเจลิส
อย่า อย่า
ร้อยเอ็ดตรงเนี้ย
โอ้โห
ร้อยเอ็ดร้อยเอ้า
ร้อยเอ็ดตรงเนี้ย
โอ้โห ผมชงอย่างนี้ผมหาคนแบบนี้มานานแล้ว
ร้อยเอ็ดใกล้ๆกันเลยนะ ผม ผมยูดีผมเป็นคนยูดี
อะไรนะครับ
ผมเป็นคนยูดี
ยู ดี ยู ดี มันมันคืออะไรครับพี่
อุดรเนี่ยครับ
อุดร
เนี่ยมีแต่ลูกครึ่งทั้งนั้นเลย
โอ้โห
ปีเนี้ย เราจะคุยกันรู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องครับพี่เราเป็นคนไทยด้วยกันตอนนี้เราจะกินไก่นะฮะเพราะ
ดูเรื่อง
ไม่ตอนนี้
ว่าลุงลุงตู่บอกว่าไทยชนะ
ตอนนี้เราจะไม่ไม่ไม่เป็นคนไทยแล้วตอนนี้จะเป็นคนบ้า
ตู่บอกว่าไทยต้องชนะเราก็ต้องชนะครับพี่
ไม่น่าจะไม่ได้เป็นคน
<laughs> แบบไทยต้องชนะใช่ไหม
ใช่ครับ
ชนะใครอ่ะ
ไม่รู้ครับแต่ผมอยากชนะใจพี่นะครับพี่เบอร์สาม
นี่
เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs> หยอดแล้วหนึ่ง
อุ้ย
ในในนี้มีผัวพี่ไว้เดี๋ยวจะโดนส้นตีนวะเดี๋ยว
หลุม ไม่มีไม่มีไม่มี
อุ้ย
โอเค
ไม่มีไม่มีครับไม่
ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
โอ้ยทั้งหมดเลยโอ้พี่พี่ไหวเหรอ
อี โอ้โห ไหวไหมไหวไหมไหวไหม
ไม่ไหว
ไม่ถามว่าทุกคนไหวไหม
โอ้ไม่ไหว
ไม่ ไม่ถามตัวเองนะว่าไหวไหม
<laughs>
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ถาม
โอ้พวกพี่นี่คุยสนุกกันจริงๆเลยนะครับผมชอบมากเลยฮะ
อืมต้องถามเลยเหรอ
ไม่ได้คุยสนุกค่ะพอดีเป็นคนบ้า
อยู่ในเมืองมีตัวนะ
ผมมีสโคปเอ่ออะไรเนี่ยคูณสามคูณสี่คูณหกมีใครอยากได้อะไรไหมครับ
Okay.
เอาเลยครับ ผมได้ละ
ผมชอบผมอยากได้ครับผมอยากได้ผมอยากได้
ไม่ให้ครับพี่ไม่ใช่ผู้หญิง
<laughs> มีมีมี
ก็ไม่เอา
เปย์เฉ
ผมล้อเล่นผมล้อเล่น
เปย์เฉพาะผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย
ผมให้ผมให้ครับ
เปย์เฉพาะผู้หญิงใช่ไหม
ผู้ชายก็ให้ครับพี่ผมได้หมดครับ
มันได้หมดด้วยระวังนะเราอะ
ไม่ใช่หมายหมายถึงว่าให้ได้หมดเราคนไทยด้วยกัน
ประตูหลังระวังดีๆอ๋ออ๋ออ๋อคิดว่าได้หมด
โอ้พี่ พี่อย่าพูดอย่างนี้ จะว่าไปพี่เบอร์สี่มีเมียยังมาเป็นเมียผมไหมล่ะ
นั่นไง
ล้อเล่นเอาอะไร
เริ่มเริ่มเสียวๆละ
พี่เบอร์สี่เอา
บางทีบอกเริ่มเสียว
เอาคุณยี่ห้ออะไรครับ
เป็นว่า
สามก็ได้คุณ
อ่ะผมผมวางให้พี่เลือกเลยเอามาเลยเข้ามาเอาเอาเลย พี่เอาอะไรพี่หยิบไปพี่หยิบไปเลย
มีคนสิบ
พี่เอาอันไหนแต่พี่อย่าเอาไปหมดนะผมจะหาใช้เหมือนกัน โอเค คุณครับ
<laughs>
มาคนสามนะพี่คนสามคนสาม
อ่าได้แล้วครับเอาเลยครับขอบคุณครับ ใครไม่มีอะไรมาเอากับผมนะครับ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังก็มาเอากับผมครับ
มีอะ
ไม่มีลูกก็มาเอากับผม
เฮ้ แต่อันนั้นมีแล้วค่ะอย่างหลังมี
หมายถึงหมาย ถึงลูกปืนครับผมยิงเสียวเสียวหลังอยู่เนี่ย
อันอันนี้คิดเยอะค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวผัวพี่ตะโกนสวยไม่ออกมาโว้ยยุ่งอะไรกับเมียกูเนี่ยผมผมผม
มีลูก
เป็นไรไม่เป็นไร
ผมเครียดเลย
พี่ดูได้อันนี้พี่ดูได้เดี๋ยวพี่ซ้อมให้เอง
อุ้ย ผมเสียใจมากเลยเนี่ยพี่พี่มีผัวซะแล้ว
อย่ากลัว
แอบแซบไง
เสียใจจัง พี่หาผัวให้ผมบ้างดิ
อ้าว
เอ้ยล้อเล่นล้อเล่นพี่ผมล้อเล่น
เขาพูดจริงแหละพี่ดูออก
พี่เบอร์สี่
อะไร
เมื่อกี้พี่
บ้าใจครับหาย มันนักอ่ะ
อุ้ย เฮ้ยนั่นมันคนหรือเปล่าเนี่ยสองนัดตายเลยนี่ พี่เบอร์สี่ คูณสี่อยู่กับพี่หรือเปล่าครับพี่
โอเคมาเลยครับมาเลย
ผมผมขอหน่อยครับ
ผมไม่เลื่อนคน ผมไม่เลื่อนคนสี่
Watch out!
ผมก็
I got supplies.
นี่ก็มีนะเอาไหมล่ะ
ยัง ได้แล้วครับพอดีผมไปดู YouTube มาแล้วเขาเล่นคูณสี่ผมเลยอยากลองเล่นบ้างครับผมดูช่องไอ้นี่มาครับ
เล่นคูณสามดีกว่า
ช่อง YouTube ชื่ออะไรนะแป๊บนึงนะ เอ่อซันสิบสองพี่รู้จักกันไหมฮะ
ไม่รู้จักเลยครับ
โอ้
แต่วอลเล็ต
<laughs> รู้จักแต่วอลิก
รู้จักวอลลิกดีแล้วฮะอย่าไปรู้จักซันสิบสองเลยฮะ เขาอยากจะมา stream ก็มาไม่อยากจะไม่มาก็ไม่มาผมคนดูผมก็นั่งรอไปว่าแต่
แล้วแต่คนชอบครับ
ว่าแต่วอลลิกเขา มีผัวยังครับ
<laughs>
ไม่แน่ใจอ่ะ ไม่ได้ถามเขาเหมือนกัน
เขาหล่อเขาหล่อไหมพี่โอ้เขาต้องหล่อแน่นอนเลยพี่ชอบเขาเนี่ย
เขาน่ารักเขานิสัยดี
อืมเขาน่ารักด้วย
Marked a location.
อยากเป็นคนน่ารักจัง
ในเมืองน่าจะมีตัวนะ
แต่ต่างกันนิดเดียวคือผมเป็นคนนะ
อุ้ยแต่ละ
ด่าตัวเองดีกว่าพี่เจ็บนิดเดียวถ้าคนอื่นด่าเจ็บเต็มเต็ม
อ๋อ
เฮ้ย ผมรอพวกพี่ดีกว่าผมไม่อยากเดินไปข้างหน้าเลยนี่ เดี๋ยวโดนส้นตีน โอ้ยแบบนี้มีไก่ด้วยนี่จับย่างแม่งเลย
<laughs>
เฮ้ยตอนนี้ไก่ร้องเราต้องไล่กินไก่แน่ๆเลยพี่
ไม่แน่นะครับเหลืออีกเหลืออีกแค่สิบเอ็ดตัวเอง
เราหิวข้าวหรือเปล่าแล้วเราเราหิวข้าวหรือเปล่าแล้วเราคิดไปเองอ่ะ
ผม หิวพี่ช่วงนี้คอแห้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่น่าจะเกี่ยวกับข้าวแล้วคอแห้งเนี่ย
แล้วครับพี่ พี่พี่เบอร์สามชื่ออะไรครับ
ไม่มี
ชื่อเนมอ๋อพี่เบอร์สี่นะครับไม่ต้องไม่ต้องถามนะผู้ชายไม่อยากรู้
นั่นไง ที่สองมาตรฐานใช่ไหม
ผมล้อเล่นโอ้ผมรักเท่ากันเมื่อกี้ผมก็ให้สโคปเขาเลือกผมตั้งแบบวางเทกระจาดให้เลย
ไม่แบบกับ กับเพื่อนผู้ชายอ่ะเราให้เต็มร้อยแต่กับหีเราให้ร้อยห้าสิบ
โอ้ผมให้พันห้าเลยพี่
อุ้ยตายละ เราเราแสดงเป็นสองแง่สองง่ามอ่ะเรา
ธรรมดาครับพี่โอ้โหคนเรามันก็ต้องมันก็ไม่ได้ลำเอียงนะพี่แต่แค่ว่าผมให้พี่เขาน้อยกว่าแค่นั้นเอง
เออ <laughs> เราเอียง เพื่อนเพื่อนคิดในใจว่าเวลามันล้มกูจะชุบมันดีเปล่าวะ
ไม่ต้องห่วงพี่ไม่ต้องห่วงผมผมล้มแน่นอน พี่ไหวเมียตามแล้วพี่
ยังยังครับยัง
พี่ไหวพี่อย่ากลัวพี่จะอย่ากลัวเมียนะ
พี่พี่เขาไม่พูดเพราะว่าเมียอยู่ไง
เสียระบบ
ไม่ใช่เมียเบอร์สี่เปล่า
เบอร์สี่เบอร์สี่เบอร์สี่
อ้าวเบอร์สี่
เมียเบอร์สี่
อย่าเสียระบบ
<laughs> ไม่ใช่ของผมไม่ใช่ของผม
อย่าเสียระบบอย่ากลับเลย
โชว์หน่อยพี่โชว์หน่อย
บอกไปเลยพี่เบอร์สี่บอกไว้ว่ากูจะเล่นเกม
เอ้าเหลือห้าตัวเหลือห้าตัวเหลือห้าตัว
พักหนึ่ง สักพักหนึ่งคือโดนยิงเอ้ยโดนตีหัวมานะพี่รับผิดชอบไหมเนี่ย
ก็ตัวใครตัวมันครับพี่ <laughs> เฮ้ย
อุ้ย เอ็มสองสี่เข้าหัวเลยว่ะพี่เก็บเสียงด้วย
อุ้ยเดี๋ยวผมไปช่วยครับ Lady First ผมกำลังแลนไปเยอร์
โดนยิงมาจากไหนอ่ะไม่เห็นไม่ได้ไม่เห็นใช่ไหม
ไม่รู้มันมันมันมีไม่ไม่
โอ้ย
เห็นไม่เห็น
Watch out!
มันผมตกอ่ะเอ้ย ขึ้นยังไงวะเนี่ยอ๋อขึ้นทางนี้แป๊บนึงนะพี่ผมกำลังจะไปช่วย
มาทางนี้ค่ะ
หาทางขึ้นไม่เจอนี่
นี่มาทางนี้มาข้างหลังมาข้างหลัง
นี่ครับนี่ครับ
ข้างหลังเขาเนี่ย
พูดพี่ชอบเข้าข้างหลังเขาไม่บอกผมเนาะ
อยู่ อยู่กับผมมีตัวอยู่กับผมมีตัว
ผม
โอ้ชิบหายแล้วไม่ทันแล้ว
ผมแป๊บนึงพี่ผมผมโม้กันอยู่หลังหิน
ฝั่งผมมีตัวนะฝั่งผมมีตัวนี่ไงกำลังโดดขึ้นไปเก็บของอยู่
โอ้พี่ไหวตาย
สองตัว
ไปก่อนฉัน
ฝั่งผมสองตัว
โอ้ยผมยิงมันไม่ตายพี่ครับ
เห็นแล้ววิ่ง
พี่เรารออยู่นี่แหละพี่พี่ไม่ต้องไปช่วยเขาพี่ปล่อยเขาปล่อยเขาตายไปเราอยู่ด้วยกันดีกว่าพี่มันเป็นเวลาดีแล้วพี่
นี่แหละเดี๋ยวมันเดี๋ยวเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็มาเนี่ยมันอยู่ข้างหน้านี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห
อุ้ย
มันมีสองตัวนะฝั่งนั้นนะระวัง
เบอร์ เบอร์สี่เขาออกเกมไปเลยอ่ะดีแล้วแหละจะได้มาเป็นก้างขวางคอ เราสองคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น
ถึงแม้ผมห่วงพี่จะตาย ผมก็รักพี่ไม่แพ้ผัวพี่นะ พี่ผมว่าเราไปทางนี้กันดีกว่าทางนั้นมันมีแต่คน โหดๆนี่
รอยิงเราเลย เอ๊ะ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  เอ๊ะ เอ๊ะมันมาจากไหนวะ
อืมพี่ครับ
เอ้ยอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง
Marked a location.
นี่ไงตรงเขา
ตรงตรงเขาที่เราลงมาตรงเขาที่เราลงมา
โอ้ย ขอโทษครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ค่อยเก่งครับขอโทษด้วยครับ เสียใจครับพี่ช่วยพี่ไม่ได้เสียใจ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายจุกรูจุกรู